เคยให้คนมาดูครัวเราไหม
ไม่เคยเลยนี่มาที่บ้านเลย
งั้นขอดูครัวหน่อยได้ไหม
ไม่มี
ได้
อ้วนครัวหดอยู่
แล้วครัวสะอาดไหม
เล็กๆกระทัดรัด
ครัวสะอาดครับเพราะว่าผมหัวนมชมพูเนี่ยพี่
ไหน
อุ้ยไปเลเซอร์มาเหรอ
เลเซอร์
อุ้ยเคยมีผู้หญิงคนไหนทำอาหารให้
เออเคยไหม
ไม่ค่อยอะพี่ผู้หญิงจะชอบกินหรูๆอะเธอพาไปคำละ1,800ไอ้แดกไอ้เพชรพ่นแล้วก็ถ่ายเหี้ยไอ้สัตว์คำนิดเดียวเหี้ยแดกก็ไม่อิ่ม
แล้วถ้าลูกค้าโอมากาเสะเข้าอ่ะ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ว้าวมากนะ
เฮ้ย
ค่อยๆเล่นนะน้อยหน่าเดี๋ยวเจี๊ยบถือให้
เธอเป็นเจี๊ยบเหรอ
ใช่มา
1 2 3นี่น่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
สนุกจังเลยอ่ะ
มึงเลิกยุ่งกับไอ้น้อยหน่ายนะ
เฮ้ย
กูจะเล่นมึงอีกเจี๊ยบ
แจ๊บแจ๊บ
น้อยหนา
มึงต้องสนใจคนนู้น
ฉันเป็นน้อยหน่า
น้อยหนาเธอทำอย่างนี้ได้ไงเธอมาเล่นกับไอ้เจี๊ยบได้ไงเราหึงเธอนะไอ้เจี๊ยบ
เฮ้ยห่วยเหรอ
อย่าน้อยหนาปล่อย
แป๊บนึงนะ กูจะล้มลงไปแล้วร้องไห้ว่าถูกตัดหนังยางอ่ะ อันเนี้ยเอาไปกินกูหมดเลย
ไม่สนใจเลย
โว้ย
ขอโทษครับ
สวัสดีพี่แจ๊คค่ะ
ไม่เล่นละสวัสดี
สวัสดีครับพี่แนน
เฮ้ยทำไมหัวแดงอ่ะ
แพ้ครับถ้าพักผ่อนน้อยนอนน้อยแล้วก็แบบภูมิตกเนี่ยครับก็จะมีแบบขึ้นผื่น
ก็คือแบบใกล้ตายแล้วปะ
แต่ถ้า ยัง
อ๋อยัง
อย่างเนาะก็เป็นจุดเริ่มต้น
ไหวอยู่ยังไหวอยู่ จุดเริ่มต้น <laughs> โลกนี้ไม่ตาย
แต่หมอบอกว่าจะตายใน5 4 3
เดี๋ยว ยังไม่ได้แดกเลย
อ๋อโทษ
ยังอยู่ครับพี่อ๋องครับ
อ่ะอยู่กับคุณแจ๊คคุณแจ็คแฟนฉัน
ว้าวดีใจมากเพราะแจ็คเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์ที่ตามศัตรูยากมาก
ครับ
มีรายการออนไลน์อยู่ 17,000 รายการ
อย่า
รายการอะไรบ้างเล่าสิ
แฟนฉันหนึ่งคืนคือมันเริ่มจาก เรา
เฮ้ยสนุกอ่ะ
ยัง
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 ไม่ได้เล่าเลย
มันเริ่มจากเราทำอันอื่นก่อนพี่เป็นแบบเกี่ยวกับขอของดารา
คุยกับพี่แจ๊คชวนชื่นแบบว่าแบบเออพี่ลองคิดรายการให้หน่อยแบบมาช่วยคิดหน่อยว่าแบบจะทำไงดีก็เลยแบบอยากมีหนี้เพื่อให้แบบเหมือนจะได้แบบมีงาน
ประมาณ 30,000
โทษนะโทษนะจะเล่าชีวประวัติเหรอ
ใกล้แล้ว
กูแค่ถามว่าทำไมถึงมีรายการแจ็ค
เล่านานมากอ่ะ
ผมก็ทำไม่เป็นครับพี่อ๋องพี่แนนผมรู้สึกรำคาญผมรู้สึกว่าแบบเฮีย YouTube ทำเฮียอะไรวะแม่งจะเหนื่อยแน่ๆเลยเพราะว่าเฮียกูไปรายการดีกว่าถูกป่ะพี่อ๋องแล้วเราก็รับเงิน
ไปถ่ายแล้วก็กลับบ้าน
เราคือถนัดเบื้องหน้า
แล้วเราไม่เหนื่อยจนวันหนึ่งก็ไปถ่ายบ้านพี่แจ๊ดแล้วก็แบบ ตัดออกมาเว้ย
ทำไมอ่ะ
ล้านวิว
ทำจริง
จริงพี่ EP แรก
คลิปเราเหรอคลิปเราเหรอ
ครับใช่ครับใช่ครับที่ถ่ายกับพี่แจ๊ดนะครับ
อ๋อโอเค
ก็ ไป
เขาอุตส่าห์ปูให้ก็แบบคลิปเขาหรืออะไร
อุตส่าห์ปู คลิปเราเหรอคลิปเราเหรอ
คลิปพี่แจ๊ดครับนี่โอเค
แฮ่ คลิปเราสิ
โอ๊ย
เขาก็ไม่พอใจไม่ก็คือแบบว่าพี่อ๋อง
คลิปเราเหรอ
ค
พอแล้ว
อ๋อโทษ
ลิปคือผมก็เลยแบบว่าเริ่มทำแล้วก็แบบว่าเริ่มสนุกกับมันนะพี่อ๋องก็เลยลุยอะไรเงี้ย
แต่รายการแจ็คเป็นรายการที่แข็งแรงสตรองมากคือคนชอบดูแจ็คไปขโมยของบ้านคนอื่น
เรื่องที่หมอบีทักอีกว่าแกต้องทำอะไรที่มันเป็นบุญเป็นกุศล
อ๋อหมอบี้ ให้เราอ่ะเหมือนทำความดีหน่อยพี่แนนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบหลอกขายของให้พี่อ๋องเราชอบไปนู่นนี่นั่นตอนจบก็เป็นเวแบบว่าอ่ะ
ทำบุญ
เราก็เชื่อว่าแฟนคลับไปหลายคนก็อยากได้ของดาราคนนั้นแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่มีเข้าเราเลยก็เข้าทำบุญหมด
โอ้อนุโมทน
แจ็ค
นี่ก็เลยไปคิดมาครับพี่
า ขอเข้ารายการหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับพี่แนน
ไปดูครัวเราไหม
เคยให้คนมาดูครัวเราไหม
ไไม่เคยเลยนี่มาที่บ้านเลย
งั้นขอดูครัวหน่อยได้ไหม
ไม่มี
ได้
อ้วนอ้วน ครัวหดอยู่ ครัวไม่ใหญ่ครับ
แล้วครัวสะอาดไหม
เล็กๆกระทัดรัด
ครัวสะอาดครับเพราะว่าผมหัวนมชมพูเนี่ยพี่
ไหน
อุ้ยไปเลเซอร์มาเหรอ
เลเซอร์เลเซอร์
อุ้ย
เลเซอร์เลเซอร์ไปมาจะ
แกแล้วแกเลข้างเดียวปะ
ไม่ ไม่เฉย
แกโทษนะนี่รายการอะไรอ่ะ
ไม่ชมพูเลยอะแล้วตอนแรกคือมันไม่ใช่สีนี้ใช่ปะ
และนี่คือรายการไปดูนมเราไหมค่ะ
แล้วก็ แต่
คนตัดร้องไห้แล้ว
เชื่อไหมล่ะ
ครับผม
ว่า
เอาอันนี้ออกอากาศ
กลับมาที่ครัวเรา
ไม่ปกติอะทำอาหารไหม
ครับผม ไม่ทำเลยอะ
แล้วครัวมีไหมที่บ้าน
ครัวมีครับพี่
แล้วไว้ทำอะไร
ให้แม่บ้านทำให้แม่แล้ว
แล้วเมนูอะไรที่แม่บ้านชอบทำที่สุด
คือก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวต้มอย่างเงี้ยแม่ผมเป็นคนชอบทำเป็นหม้อใหญ่ครับพี่อ๋องแล้วเขาก็จะตักได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพี่แนนครับผม
อืม อืม อ่า ใช่ เนี่ยทุกวันนี้3 ปีแล้วนะตักไม่หมดเลย
อย่านานไป
แม่
ไม่ชอบทำอาหารแต่ถ้าสมมติว่าต้องคิดทำหนึ่งเมนูคุณจะเลือกเมนูอะไร
เออ
กุ้งดองกับแซลมอนดองแล้วก็มีสาหร่ายวาง
ตอบแบบนี้เพราะว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะทำอะไร
ใช่ใช่ใช่ไปแดกมาแล้ว
แล้วนอกจากจะไม่ทำนะไปกินมาแล้วด้วย
กินมาแล้ว
ลองพูดประโยคหนึ่งสิที่รายการเนี้ยจะล้านวิว
ดูผมไหม
ไม่ดูค่ะ
เนี่ยพี่เปิดด้วยนะ
เออเขาก็เข้ามาด่า
เนี่ยแล้วคนด่า ก็จะชอบเขาก็จะชมพี่อ๋องห้ามผมผมมาดูไม่ดี
อืม เออ
แต่พี่แนนก็จะมีคนรักแล้วเนี่ยผมยอมนะยอมให้คนโดนด่านะ
เออ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
พี่ตายใจผมอยู่
ภายใต้แบบความเป็นตัวร้ายความเป็นใจแอนเขามีความเป็นสุภาพบุรุษ
ยอมโดนยอมโดน
น่ารักนะแจ็คอ่ะ
เคยมีผู้หญิงคนไหนทำอาหารให้คุณกินไหมนอกจากคุณแม่กับแม่ครัว
เออเคยไหม
ไม่ค่อยอะพี่เพราะว่าส่วนใหญ่จะให้ชอบพาไปกินมากกว่า
ส่วนใหญ่พาผู้หญิงไปกินที่ไหน
ผู้หญิงจะชอบกินหรูๆอะไม่ชอบเลยแพงไปใช่เธอพาไปคำละ1,800เหี้ยแม่กูแดกยังส้มตำเลยอีเวน
ใช่ไหม โอมากาเสะไง เออ
ไปแดกไอ้เพชรพ่นแล้วก็ถ่ายเหี้ยไอ้สัตว์คำนิดเดียวเหี้ยแดกก็ไม่อิ่มอีเวน
แล้วถ้าลูกค้าโอมากาเสะเข้าอ่ะ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ว้าวมากนะ
เฮ้ย
มันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นน้ำลึกนะ
จริงๆมีเกมให้เล่นเหรอ
มีเกมให้เล่น
ครับพี่
ใครแพ้เก็บที่ปิดหัวนมแจ็คไปทิ้งกัน
โอเคได้
ยิงฉุบ ว้ายแนนแพ้
อ้าว ให้กูแกะเองไปเลย
และมันมีโจทย์ซ่อนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตรงไหน
โจทย์ลับคือตึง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  ใช้ปากหยิบครับ
โอเคครับ
แต่ว่าตอนนี้เนื่องด้วยเราอยู่ในมาตรการสาธารณสุขนะคะเราก็ไม่สามารถ
เกมเป็นเกมนะ โอเคงั้นไม่ต้อง
ประมูลไหม
นี่คือรายการอะไรอ่ะ
อ่ะใครอยากได้ก็ CF มา
บาทเดียวบาทเดียว
บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบาทเดียวดู
ไม่เลย เมียงู
เอาล่ะวันนี้ทำไมถึงเลือกทำพวกของดอง
อีปูชอบอีปูอะเป็นดีเจ EFM อะ
อ๋อ PU
อีปูนี่
เขาต้องเรียก PU
DJPU
เอาเหรอ
เขาห้ามเรียก
ปูนี่แม่มดรักมากนะมดดำรักมากนะ
ใช่อยากได้อะไร
มดดำบอกทำไมก็ได้ให้พูดถึงปูเยอะหน่อยขึ้นรูปปูหน่อยปูถอดเสื้อ
เออ รัก
แจ็คทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องแต่ในฐานะที่เป็นคนเอทามนั้นไม่โอเคโอเคโอเคแจ็คหยุดพูด
ครับพี่ ปิดปากไว้เลย
เอาล่ะแจ็คจะเปิดได้อีกทีคือเราต้องไปที่ครัวกันจ้ะไปจ้า มาจ้าตอนนี้เราอยู่ในครัวของแจ็คเรียบร้อยแล้วครัวสวยนะ
ดีงามมากแจ็คเป็นคนมี taste มาก
ไกลมากไอ้เหี้ยอ่อนนุชครัวกูอยู่เมืองทอง5 4 3 โทษครับพี่
แจ็ค แจ็คก็ออ
YouTube ชอบ
เดี๋ยว
หน่อย
อันนี้ YouTube ชอบ
เขารู้อ่ะยูทูบชอบหรอแจ็คกูจะหยาบคายนะเกียรติ
ชอบครับ น่ารัก
เมนูวันนี้มาอยู่ในครัวแจ็คแล้วก็ไม่ต้องมีกระทะไม่ต้องมีอะไรเลยแต่
ครับพี่แนนครับ
ใช่
เราต้องมีอันนี้ก็คือเป็นถาดที่แจ็คอะ
เอาเป็นดาว
โทษนะคะโทษนะคะคุณเรียกผิดค่ะกระด้ง
สะสม
เอาไม่หมด
แจ็คใช้ติดแขนแล้วก็บินไปหาของกินค่ะ
เหรอ
ไม่ใช่กระหัง
อ๋อโทษค่ะวันนี้จะทำเมนูก็คือกุ้งและแซลมอนดองค่ะ
อยากถามแจ็คว่าในฐานะที่คุณทำ YouTube ประสบความสำเร็จถ้าเราจะทำเมนูแบบนี้ให้มัน success ใน YouTube เราต้องทำยังไงต้องเริ่มจากอะไร
ซื้อมันมีซื้อแบบเป็นขาย มันมีซื้อแบบ
โอ้ยมึงทำอุ้ยขอโทษค่ะเด็กดูพี่อ๋องให้แจ็คทำนะ
อ๋อ
เห็นแจ็คแล้วก็คิดถึงเรื่องแฟนฉันเลยอะ
ของดี
เธอคิวการเขาก็ขึ้นให้ประมาณนึงแต่คือเราก็ต้องอะไรรู้ป่ะด้วยไง
ไม่ก็เนี่ยเห็นแจ็คอุ้ยแจ็คอุ้ยนึกถึงเรื่องแฟนฉัน
ถูกต้องพี่แนน
โอเยโอเยโอโอเย
โอเยโอโอเย มา
แจ็คเริ่มทำเลยเราก็ต้องมีของที่ต้องใช้ดองก็คือเรื่องของแซลมอนแล้วก็กุ้งเนี่ยแซลมอนและกุ้งแซลมอนและกุ้ง
หยอกหยอก
สาหร่าย
หรือภาษาอังกฤษคือ seaweed ไหนลองทำเสียง seaweed สิ
เป็น
ซีวีด
Z V V
season CV
V
ซีวี
V V
ไม่แดกไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วก็มีมิริน
โอ้ครับพี่
น้ำจิ้มซี
ฟู
ฟู้ดซี
ด
ถูกต้อง
ฟู้ดนะและนี่ก็คือน้ำเปล่าน้ำเปล่านะคะ
ผม เปล่า ย้
เราจะเริ่มกันเลยอันนี้เราถ่ายรายการใช่ปะเราก็ถึงเอามาโชว์ให้มันสวยงามแต่จริงๆแล้วว่าแรปหน่อยก็ดีนะ
ไหนลองแรปหน่อย
และนี่คือกุ้งอย่างกุ้ง SALMON แซลมอนโย
แซลมอนเดี๋ยวมันคือกุ้งและแซลมอนต้องรัก
คนละแรกอันดับแรกเราลองตั้งหม้อก่อน โชยุแล้วก็น้ำเปล่าลงไป
แจ็ค
ครับผม
แจ็คทำหน่อย
แจ็คเขาให้มึงทำ
ได้เลยพี่
หนึ่งถ้วยตวง
1 2 3 7
โด
8 9 10 11 12 13 14
นซี
อ่ะมึงใส่สิน
เดี๋ยวมันไหม้ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ
อ่ะแล้วก็ใส่มิรินลงไปจ้ะแจ๊ค
น้ำตาลทรายเนี่ยผมตวงมาเรียบร้อยแล้ว
เขาตวงมาแล้วนี่มึงก็ใส่ไปเลย
ว้าย
ต้มให้ซอสเดือดก่อน
ครับผม
เอาคนพอประมาณพอนะเพราะถ้าคนเยอะอ่ะมันแน่นถ้าคนเยอะมันคือร้อนถ้าเกิดคนเยอะมันก็คืออะไร many people แจ็คเราเคยทะเลาะกับแฟนเรื่องหิวข้าวปะ
แจ็ค
เคยพี่มันอดไงพี่กับน้ำตาลพี่
หรอแจ็คมันยังมีอันที่ยังไม่ได้ซอยเลยแจ็ค
อ๋ออันนี้เขารวม <laughs> โทษทีครับ
แจ็คคุณเป็นคนซอยแม่ละเอียดเลยนะคะ
ครับพี่แนน
แล้วคุณแม่ยังเลี้ยงกุมารอยู่ไหมคะ
เลี้ยงอยู่พี่
ถามจริงชื่ออะไรบ้าง
หรอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องเพชรครับ
เพชรอะไรอ่ะ
เพชรกัญญาครับ
แล้วเพชรก็ได้ยิงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
เพชรกระยาดอ่ะ
ยากไปอ่ะ
ยากไป
บ้านไม่มีบันไดด้วย
เอ็กซ์ตรีมตอนนี้มีแฟนไหม
อันนี้เราซอยเพชรเอ้ยซอยพริก
จอนเพชร
ไอสัตว์จะซอยกุมารแดกแล้ว
แจ็คตอนนี้มีแฟนไหม
ตอนนี้มีคนคุยแต่ชอบทำงานมากกว่าครับพี่อ๋องพี่แนนครับเพราะว่า
แล้วเพลงอ่ะเพลงยังทำไหม
เพลงถ่าย MV วันที่ 11 เนี่ยครับ
ไหนขอฟังซิงเกิลแรกในชีวิตหน่อย
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำ ยี่ก็เนี่ยครับมีงานโชว์ตัวเดียวด้วยครับ
สะบัดขุยอะ
สะบัดขุยซิงเกิลที่3ครับ
สะบัดขุยดังมากนะเพราะพี่เปิดดังมากเลยอ่ะ
ใน ใช่พี่เขา
ใช่
มีคลื่นเดียวด้วย <laughs> ผมมาแต่งเพราะว่าผมเป็นรังแคแล้วผมไปหาหมอโรคเหี้ยนี่มันอะไรหายก็เลยแต่งเพลงแม่งเลย
แล้วถามหมอบีไหมว่ามันเกี่ยวอะไรกับเวรกรรมไหม
ไอ้บีก็ช่วยไอ้หมอก็ช่วยไม่ได้หรอก ครับผม
แจ็คปกติเป็นคนกินอาหารกินแบบมูมามหรือว่ากินสะอาดสะอ้าน
เป็นคนกินเร็วครับพี่แล้วก็เป็นคนอ้วนง่ายผอมง่ายครับพี่แนน
คุณเคยมีช่วงนึงคุณผอม
50 โลครับ
เฮ้ย
ลง
อเล็กทีนะตอน
เบากว่าฉัน
ใช่ผมผอมผมก็แอคเลยอะผมก็แอคแบบว่าถ้าผอมแล้วอะไรก็ตกงานอะตอนนั้น
ผอมอะอเล็กทีนะ อเล็กทีนะ
จริงมีคนอยากเอาผมเยอะด้วยตอนผอมอะ
ถามจริง
ถามจริง
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่อ้วน
DM เยอะป่ะ
มีบ้างครับแต่ก็จะมีส่งรูปมาบ้างแล้วก็รูปอะไรเงี้ยตอนนั้นผอมนะครับผมเป็นคนไม่ชอบโกงนะครับแต่ก็คือแบบผมก็จะไล่บล็อกไปเพราะว่าน่ากลัวไป
เดี๋ยวเราตอนนี้นะคะเราจะรอให้น้ำตรงเนี้ยมันเย็นก่อนแต่จากกลิ่นเราคือดีมาก
โอ้โหเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะเนาะพี่เนาะ
ก็ไม่นะ
เนาะ
แล้วน้ำปลาเราต้องใส่ไหม ใส่เลยป่ะ
เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้แจ็คไม่ใส่อ่ะ
แต่วงการมายา YouTube ชอบเอาที่คุณทำเสร็จแล้วมา
โทน่ากินมากแจ็
หลังจากที่เรา
โคตรน่ากินเลยอ่ะ
ค
เอาน้ำไปแช่แล้วก็มาดองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอ
ขอใช้คำว่าพักน้ำให้เย็นละกัน
พักน้ำให้เย็นก่อนแล้วเราก็โรยงาขาว
โอ้งาขาวนะครับนี่นะ
เยอะไปเหรอ
แนน
ฮะ
ยำงาเหรอ
ไม่ให้กิน3คนไง
พอแล้วแนนพอ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
พี่อ๋องเขาชิม 3คนไง
ฮะ ขอโทษ
ฉันขอกุ้งฉันชอบกุ้ง
ฉันขอแซลมอน ดีไม่น่าเชื่อรายการเราเป็นรายการที่แบบขิงขิงข่าข่าแต่อร่อยทุกตอนเลยอะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
ดีเลย
เฮ้ยอร่อย
อ้าว
มันอร่อยจนแบบไม่คุยกันเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอกที่ไม่คุยเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้แจ็คมันกินเร็ว ดูไม่ทันมัน
คอนเทนต์หนึ่งที่มันคือแบบว่าคนแชร์กันสนั่นหวั่นไหว
อะไรอ่ะ คือ
คนชมก็เยอะคนด่าก็มาก
ฮะ
ที่เธอไปซุกคอโมอามีนา
แกฉันว่ามีแต่คนด่าป่ะไม่มีคนชมอันนั้นนะ
ทำไมแจ็คไปทำอย่างนั้นน่ะ แม่ก็
มีชมอยู่พี่คุณโมเขากาเล่นครับ
เขาเป็น
น่ารัก
คนเอาเราไปซุกเองใช่ป่ะ
เปล่าขายน้ำหอมไหมพี่ก็ต้องดมไง
ไม่ได้ดราม่าใช่ไหม
แสดง
มันไม่ได้ดราม่าพี่แต่หมายถึงว่าทีมงานก็แค่จั่วหัวเฉยว่ามันมีคนด่าไม่มีใครด่า
ไม่หรอกแก ไม่อันเนี้ยเราก็พูดในฐานะที่เราเป็นคนทำงานเบื้องหลังอะเนาะเขามีการพูดมีการตกลงมีการขอว่าเนี่ยมันจะต้องทำแบบไหนแบบไหนเขาถึงทำได้
แต่รายการเนี้ยตอนเริ่มมันไม่ได้ถามอะไรกูเลยนะ
นึกออกป่ะ
ไอ้เจี๊ยบ ไม่อินกับบทไงเวลาเรากำกับหนังหรืออะไรเงี้ย
ค่อยมาขอโทษทีหลัง
อ่ะพอคัดปุ๊บก็อ่ะสมมติว่าพี่แนนโทษแนน
ขอโทษขอโพย
ไม่แต่เมื่อกี้แกก็ไม่ได้ขอโทษแนนนะ
พี่ ไม่ยังไม่คัดไงพี่
อ้าย
รอทีเดียวรอแบบเลิก
อ้าย
<laughs> รอเลิกกองก่อน
หรอ
จะมีความแบบว่าต้องน่ารักอยู่ในรายการ
ใช่
เฮ้ยแต่เขาเป็นคนน่ารัก
จริง
เอาไงแน่นะเมื่อกี้ด่ากูอยู่เลย <laughs> เฮียเดี๋ยวก็ชมนะด่า
แต่พูดเลยนะจ๊ะว่าวันนี้เนี่ย
งง ครับผม
เมนูเซลมอนและกุ้งแช่น้ำปลาอร่อยมากเลยขอเสียงปรบมือค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเธอแจ็คเธอก็ทำอาหารได้นะจริง
ใช่เธอทำอาหารได้นะขนาดเมื่อกี้เธอทำงูปลาปลา
ทำตอนไหนมึงเอามาให้กูพี่ เรียงสวยมากพี่อ๋อง
มึงทำ
แจ็คทำมาจากแจ็คลืมไปแล้วแจ็คถือกล่องขึ้นมา
หนูไม่ทำ หนูไม่อยากโกหก ก็เอามาให้หนู
เข้าใจปะ
ไม่แซวเล่นทำเราช่วยเขาทำแต่เนี้ยการจัดจานอาจจะจัดไม่สวยพี่ทีมงานเลยจัดให้ใหม่อีกทีนึง
แต่ตัวน้ำอ่ะคือแจ็คทำแต่เขาก็ไปเอาอันที่ซื้อมาลาด
โอ้โหแล้วก็ไม่แบ่งใครเลยออกของพี่
เข้าใจยัง
ไอ้เหี้ยแดกให้กูเผ็ดสองคนอ่ะ
เอาล่ะ
หยอกหยอกหยอกนะพี่
วันนี้สนุกสนานมากๆเลยแจ็ค
ครับผม
ฝากหน่อย
ภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนงแล้วก็งานในไทม์ออนไลน์ก็จะมีคชาพาไปมูครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยชอบรายการเกี่ยวกับอาหารอยู่แล้ว
เออ
อืม
การที่แบบมาดูครัวเรามั้ยเนี่ยมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยได้มาทำอาหารแล้วก็ได้มากินข้าวร่วมกันอะไรเงี้ยฮะ พูดดีไหมพี่
ดีดีดี ถามแจ็คอีกคำถามหนึ่งแจ็คมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับทิศทางของเงินเฟ้อของเศรษฐกิจไทยในตอนนี้
ได้พี่ เงินเฟ้อ
แนนมันยากเกินไป
ไหนลองคำถามที่ง่ายกว่านี้
จากสถานการณ์โลกร้อนที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดเรื่องราวของการกระแสลมหนาวในช่วงเมษายนจะช่วยแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
ชักพี่ โล่งครับไม่ต้องสนใจอะไร
ให้แบบมันมีลมขึ้นมาเนาะ
พอมันโล่งแล้วมันเบาพี่อ๋อง
ฝากไว้ให้ได้คิดอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วรายการคุณเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งนะผมดูอยู่นะ
แฉเหรอ
ฉันดูคุณอยู่นะ
โอ้โหไม่ต้องดูไม่พูดเฮียเลยแค่พักสักครู่ ไปยืนเฉยๆให้แม่ด่า
ขอให้เป็นคุณแม่มดดำรีวิวกุ้งดองกับเซลมอน
กุ้ง
อุ้ยอีดอกกูไม่มาถ่ายเลยอีเหี้ยรายการแล้วกูแบบไม่เอานะให้กูมาไกลๆอ่อนนุชฉัน
ดอง
อีเหี้ยไม่ เหมือนมาก
แม่
เราไม่ไปไกลนะ
แม่กุ้งอร่อยไหม
โอ้ยกุ้งชั้นต่ำมีดอกเอ้ยแดกไม่ได้
แล้วน้ำแจ็คทำเลยนะแม่
ไม่เอาไปนำเป็นมึงครับหนู แม่จะด่าอย่างนี้นะเรื่องผมไม่ได้ด่าพี่นะ
ขอให้ฝากแดงพระโขนงเป็นแบบเวอร์ชันคุณแม่มดดำ
แดงพระโขนงนะเข้าไปแล้วหนังอีแจ็คมันไปดูมันหน่อยวงการมายาเนี่ยโอ้ยเดือดร้อนเพราะมึงนี่ดอก ต้องมีทิ้งท้ายคำนี้
ขอบคุณคุณแจ๊คมากวันนี้นะคะที่สละเส้นเสียงให้กับรายการเรา
ขอบคุณแจ็คค่ะ
ยินดีครับอ๋องครับ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่สวัส
ะ
ะ
ดีครับสวัสดีครับ